ไปแล้วไอ้ mith เจคอบนี่ไงได้โลซิเตตครับผม
ได้เล่นแล้วเกมนี้
อาหรือ อาหรือ
อาหรือเหรอ
ว่า
โอ้โห แต่ว่าเกมนี้คือพื้นที่ดีนะ
ใช่ครับ
มองว่าวงเล่นได้เลยนะสำหรับ MiTH
คุณเป็นว่าไงเกมนี้คุณเป็นว่าไงเรียบร้อยครับ
อันดับที่สี่ครับผมและเจคอบไปได้เฮจอจีไออีกคนหนึ่งครับ
เฮ้ยเอาอะ
โอ้ยแล้วถอยครับ
ยังไง
เอาครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใกล้เคียงครับสำหรับ mith ดึงทันหรือเปล่าอุ้ยดึงไม่ทัน
ไอ้แถวเราเล่นง่ายเลยนะ ไอ้แถวเราเล่นง่ายนะผู้ชมครับ
ใช่ครับโอ้ดิ้นต่อหน้าเลยฮะ
ไก่แล้วอะไรนะ
เห็นหัว
ไก่ละสามแสนหรือเปล่า
ไม่ใช่แชมป์แชมป์เลยต้องแชมป์เลยแชมป์
อ๋อ
week สาม
แล้วบึ้ม เรียบ
สามต่อสามครับ
เอาเฮ้ย
ไก่นี้สำคัญที่กูเสียเปิดเจเยอร์ไปก่อนครับ
เอาแล้วท่านผู้ชมครับ
เอาครับ
ไก่สำคัญมากๆ
แล้วปิดไปก่อนหนึ่งฮะเอาครับผม
โอ้
mith มีโอกาสที่จะได้
อุ้ย เอาเรื่อง
ห้าสิบห้าสิบนะตอนนี้
เฮ้ย
ได้เปรียบฮะตรงนี้
ได้เปรียบเรื่องผู้เล่นแต่ว่าเข้าวงใช่ครับวงอยู่แถวเราในวงที่เก้าครับ
เสียเปรียบเรื่องวง ใช่ครับ
ไกลๆได้อะ
ครับ
เอ็มเอชลบุรีครับผมเสียทางด้านของโลกนันไปแล้วเช็คซิ่งไปได้โนด้าอีกหนึ่งครับผม
โอ้เอาฮะ
โอ้โหเก็บไปสองแล้วนะตอนนี้แล้ว
ใช่ครับแล้ววงบีบด้วยวงบีบด้วยแบบนี้ ยังอยู่ครับขอต่อ
ไป มีหลังคารถบังเฮ้ยขอโดนฟู
เฮ้ย
อู้แล้วปูเซน
เซนจบสิบห้าเช็คซิ่งบูโซนเอา
และเช็คซิ่งไม่รอดแบบนี้ ทันไหม
ไม่ทันนะผู้ชมครับ
ไม่ ทันหรือเปล่า
ไม่ทัน
หนึ่งวิสุดท้าย
โอ้ยมีน้ำช่วยโอ้ถ้าน้ำครึ่งหลอดได้ช่วยเลยครับ
เอ้ยทันโอ้โห ใช่ครับ
โอ้แต่จริงๆเหมือนจะ
จริงๆเป็นเดททันนะ
กดไปแบนเดจใช่แบนเดจหนึ่งก่อนนะ
ใช่ครับ
เจ้าแมนครับผมเคาะยาวๆไปสกีไปได้บอดบาร์ออกจากเกมครับ แล้วเป็นเอ้าโนด้าไหลตายไปเรียบร้อย
โอ้โห ใช่ละวงเฮ้ย
นะฮะ
วง
เข้ากลางอีกรอบ
น่าจะเข้ากลางนะ
อืม
เอจี
เอจี
เอ็ม ไอเท เล่นง่ายนะผู้ชมฮะกาเบะยังเกาะขอบแต่ต้องรับกาทางด้านลำพูน
ครับ
ครับผม
และ บี อาร์ ยู ครับ
mith ก็ขยับเข้ามาได้ง่ายๆนะตรงนี้ส่วน เอ เอ ตอนนี้ยังแยกกันอยู่ครับทางด้านล่างแล้วเคาะมาเรียบร้อยใจกุหลอบ
แจนกูรอบ
ไปไม่ได้นะในเทรดเกมนี้
แล้วใครจะได้คิวนี้ไปเจ้าแมนหรือเปล่าเคาะอยู่เรียบร้อยอะเป็นเจ้าแมน
เจ้าแมน
เน้นๆครับมุมนี้เดี๋ยวเทถ่ายไปทีละคนสองคนนะครับผมตอนนี้เหลือคนเดียวฮะ
ครับ ใช่ครับเวโนติก้านะ ใกล้กับ เอ็ม เอส ชลบุรีครับผมกำลังจะขยับแล้วนะตอนนี้ครับ
ครับผม
โอ้เราเลือกหมุนซ้ายมาเวโนติก้า เนียนอยู่
ในหลุมจูริโอหักขวาครับหักขวาเข้าวง
เอาหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะปล่อยเนียนเห็นไหมเห็น
เฮ้ยเจ้าแมนเห็นไหม อ่ะเห็น
อ่าแวนโอปาไปก่อนครับหนึ่งเมตรแล้วส
แล้ว
เฮ้ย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 
เปรย์ไปเฮ้ยมี damage ด้วยแถม
โอ้สู้จัด
เรียบ
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย
ร้อย
ปืนเคาะโอเคกว่าครับผมแล้วมาทิมด้านหน้ากับไอ้แถวดาวครับผม เอ็ม เอส ซี
ครับผม
โอ้เอาแล้วฮะแถวแล้วโอ้แล้วเคาะมุมนี้ตองเคโอ้โหนี่ ยู เอ็น คิว น็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งครับผมดีอินฟินิตี้แล้วโดนสเปรย์มาลีออนคิว
กับด้านหลังยังไงเอ่ยด้านหลังเกือบแตกแล้วเรียบร้อยครับผมแหมเข้าไททอยเลยตรงนี้ โอ้โหปีเตอร์แมนแล้วตองเคไปเก็บโอปอนเหมือนกันครับผมโอเทกันมันเลยแต่เคลลี่ไม่ได้เพนเด่นเหมือนกันครับผมน็อกดาวน์ลงไป
ครับ
โอ้ แล้วดูฮะมุมนี้ยังไม่จบนะแล้วเซต
เฮ้ย
เอ็ม ที วาย ไปเก็บปีเตอร์แมนครับผู้เล่นคนแรกของดีอินฟินิตี้ครับจบสิบสามไปฮะ
ใช่ครับผมกาเบตมาคิวแรกนะในนาทีที่ยี่สิบแล้วเราอัมพูเลือกมาตีเอแมฟแฟกเกอร์ระเบิดเก็บบอสเซอร์ได้ก่อนครับผมน็อกดาวน์
กาเบต อุ้ยลำพูน โอ้แล้วมีฝ่ายโปะอยู่ด้วยสเปรย์ไปดอกนี้ตีถั่วไปสองครับผมโรซิเดตเก็บไปหนึ่งแล้วเจ็บมาแจมสกีเหมือนกันครับผมสเปรย์ไปดอกนี้เรียบร้อยหายอีกหนึ่งกำลังจะรวบใส่อีอารีนาครับผม
โอ้โหเนียนจัด
เรียบ
เอายังไงเรียบร้อยอีอารี
เรียบร้อย
สี่เจ็ด
นาครับผมจบสิบสองไปฮะนี่เลดโดยลำพูน
แต่ นี่ ดาแคลรี่ครับมุมนี้มาฉวยโอกาสได้ไปหนึ่งน็อกนะแล้วกำลังจะใส่ต่อหรือเปล่าแต่ว่าเนี้ยต้อง reset ก่อนเสียเพชรเด็ดไปเรียบร้อยอะ
ใช่ครับเอ็ดดี้ไม่ได้เมกาลอสครับผมแม่เมกาลอสเกมที่แล้วมีคิวนะแต่ว่าไม่ได้เล่น
โอ้โห เฮ้ย
มาก่อนอีกหนึ่ง
มาก่อนอีกหนึ่งโอ้ระเบิดลูกนี้ก่อนจากโดนหรือเปล่า
ผมถามจริง หนึ่งต่อสี่นะหน้าเอ็ดดี้กาเบตน่ะ
ไม่ได้ครับ
แต่เอ็ดดี้ยังไม่ได้เก็บนะตรงนี้ยังไงอะอาจ
เฮ้ย
ใช่ครับ
จะหลบมุมปั๊มยาอยู่หรือเปล่าแล้ววงมันบีบขอบอยู่ด้วยอะ
โอ้แล้วดูฮะเมจิกคอนโทรลและเอ็ดดี้ระเบิดเก็บเมกาล้อนะผมอย่าบอกนะสร้างความเสียหายให้กาเบตและจันเวนตัดน็อกเจมได้ขอมาเวตากรตัดแม็กโซนาและดูมุมนี้ชุบไม่ได้แล้วซ้ำออกจากเกมไปเหลือตีน้อยพีพีทีคนเดียวครับที่อยู่ตรงนั้น
เอ็ดดี้ โอ้แล้วมุมเดียวกันครับผมเบลมอสยังไงเอ่ยเก็บโรซิเตตไปแล้วบุรีรัมย์จบครับผมเซดี้ไปครับผู้เล่นคนสุดท้าย
โอ้ชอปเปอร์ อืม
ใส่เอ็มทีวายครับได้มาหนึ่งคิวครับผม
โอ้โห
มากอสไปน็อกตรงไหนฮะ
ข้างบนฮะ
โอ้โห แล้วแปลว่าอยู่ในตัวบ้านนะแล้วเสียไปหนึ่งครับตองเคไปได้เจ้าแมนในทางด้านหนึ่ง
โดนแง้ครับผม
โอ้เมจิกยิงยับเลยครับ
เอาตอนนี้เหลือผู้เล่นครบสี่เนี่ยมีทางด้านของ เอ จี นะแล้วก็ MiTH กับสองทีมเท่านั้น
เอ จีกลางวงครับเพราะหมูขับรถมาจัดโมเมนต์คนเดียวผมลากมาตั้งแต่ช่วงต้นต้นอ่าต้นต้นเพจที่สองนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ลักพักเข้าไปติด top ห้าอีกแล้วนะ
ครับ
อืมเป็นไปได้นะ
เพอร์มูด โอ้โหเนี่ย
วง วงเป็นใจให้เอ็ม
โอ
ไอ ที เอสกับ
้ย
เอส แอล ดาวครับผม
ชิดขอบเลยอะล่างซ้ายมือ
ครับ
นี่นะลำพูนครับเมจิกกาเบตต้องขยับเข้าวงครับผม แต่ว่าถือว่ายากพอสมควรนะเพราะว่า เอ จี เต็มทีมเนี่ยอยู่ทางด้านขอบบนด้วยฮะ
ครับผม แล้วมุมเปิดมาช็อตนี้ โอ้แต่ เอ จี เนี่ยต้องรับศึกหนักนะฮะลำพูนตีเข้าไปแน่นอนครับผม
ครับโอ้ย
รวมไปถึงการเบสด้านขวาบนครับ
ครับ
อืม
โอ้เราเคาะอยู่มุมนี้
วัดกันอยู่
ขยับยากเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของลำพูนครับแล้วเป็นยิ่งเป็นเนินขึ้นแบบนี้ด้วยความเร็วมันช้าด้วยฮะ
ครับ
สแนปไปก่อนนะอาจจะต้องตัดเลือดให้ได้พอสมควรนะให้เขาหลบไปปั๊มยาครับไม่งั้นขยับยากอ่ะ
อืม โลซิเต็ดครับผมไม่เสียดายนะไม่โดนแจมมันหนึ่งนะครับผม ชาเปอร์ครับเหลือสองคนฮะแล้วตองเค ได้จูริโอครับแมตต์แฟกเกอร์ขอไปเรียบร้อยครับผมเป็นโลซิเต็ดฮะเก็บทางด้านตีน้อยไปฮะแล้วเดินต่อเลยหรือเปล่าครับมุมนี้
โอ้โห
เหมือนจะเดินนะ
ใช่ครับ
แฟดนำไปก่อนแล้วครับผมสามลูกครับผมสี่ลูกครับผม
อือหือปล่อย
ห้าลูกครับผม
ปล่อยทุกอย่างที่มีเพื่อน็อกดาวน์นี้ฮะ
สาม เขากลัวคนชุบอยู่ฮะ
ครับผม
แม่ถือว่าละเอียดครับผมแต่ว่า option หมดไปแล้วครับเหลือแค่โมโลทอฟลูกเดียวครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
แล้วเดินต่อเฮ้ยธนวัฒน์
แต่ว่า ไม่แปลกนะตรงนี้แมตต์แฟกเกอร์เขารู้ว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับผมธนวัฒน์อุ้ย
ครับ โอ้มุม
กี่คิวแล้วนะ
เหมือนจะหนึ่งคิวหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะ
ไม่ไม่เยอะเลยนะ
โอ้ยแล้วจะน็อกหรือเปล่าล่ะแหมมุมนี้เบลมอนมองไม่เห็นครับผม
ถ้าเห็นนะน็อกแน่นอนแล้วน็อกแบบนี้ชุบไม่ได้นะครับ กาเบตปูสโมเข้ามาแต่ว่าเมจิเข้ามาก่อนแล้วครับผมเข้ามาก่อนด้านหน้าโลเล็กวัดและดูมุมโมเล็ก
โรเล็ก เอาหันหลังพอดี
ดูโลเล็กแล้วตองเคโดนคอก่อนแล้วตะเบลเต้น้อยอีกแล้วท่านผู้ชม
โอ้โห
แล้วไฟเผา
ไฟเผาตัวเองเลยฮะโอ้ตัวค้ำเนี่ยตัวสำคัญเลยครับโลเล็ก
โลเล็กลังเลครับผมตรงนี้
อุ้ยวัดกันอยู่
ไม่
และเต้น้อยแต่เต้นะเต้น้อยแต่เต้นะแล้วตองเคน็อกจากเจขอบมาช่วยไว้ครับผมแล้ว
อู้แล้ว
เอา
ระเบิดลูกนี้หายสองไหม
ระเบิดลูกนี้
โอ้ยเข้าสโม้กพอด
ลูกนี พอีดีคำ
ถึงไหมถึงด้วย
เรียบร้อยเต้น้อยโอ้โหเพิ่งทักไปเมื่อสักครู่นี้ โอ้มิสเพย์มาจากโรเล็กเลยครับผมหันนิดเดียวฮะ
แล้วไฟดักวิ่งเหยียบไฟ
เลยมาก่อนมีก้อนหินแต่ว่าสเปรย์ดอกนี้ใครได้เรียบร้อย
ไอ้ ผมถามจริงเหรอว่าเต้น้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแปดคิวแล้วครับ
เรียบร้อย ใช่ครับโอ้โหดูเดือดฮะตรงนี้และเจคอบได้ตองเคไปด้วยครับสามคิวไปแล้วให้ MiTH เจคอบดีไงได้โลซิเตตครับผม
ได้เล่นแล้วเกมนี้
อาหรือ อาหรือว่า
อาหรือเหรอ โอ้โหแต่ว่าเกมนี้คือพื้นที่ดีนะ
ใช่ครับ
แล้วว่าวงเล่นได้เลยนะสำหรับ MiTH
คุณเฟรมว่าไงเกมนี้คุณเฟรมว่าไง
โอ้มองยากครับผมว่าอามูรี่เกมมิ่งก็สี่คนเหมือนกันแต่ต้องดูวงต่อไปฮะ
อ่า
อ่ะถ้างั้น MiTH คุณว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คือคุณจะให้ผมมาโดนจนได้ นะ
<laughs> ก็ให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ไง
ว่าก็เป็น วิสัยทัศน์อาจารย์
เออ
ต้องรอวงต่อไป
โอเคได้
ครับผม
ครับผม
วิสัยถ่ายจานวงมาแบบนี้ MiTH ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะตรงนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ต้องได้แล้วฮะวงมาเกมนี้เป็นวงเข้าเขาแล้วเขา
ต้องได้ต้องได้
control ได้อยู่นะ
อ่า
ในช่วง phase ที่หนึ่งถึงหกต้องมาดู
ครับ
phase นี้ครับผม
อ่ะโจทย์โจทย์นะเด็กๆโจทย์นะครับผม
อันนี้คือการวิเคราะห์ท่านผู้ชมครับผมแต่
ใช่
ครับ
ถ้าไม่ได้อะไรจริงเนี่ยอย่าทะลึ่ง
เนี่ย
<laughs> ต้องบอกอย่าทะลึ่งพูด
ครับผม
นะครับผมเออ
เออ ไม่แน่ไม่แน่ตรงนี้
นะครับในการวิเคราะห์ในสถานการณ์โอ้โห
โอ้ยมุมนี้โดนเนตรัวๆหูดับไปแล้วแล้วบอลเชฟไปได้เวลากอตก่อนครับผม
ครับผม
นี่ไงลูกสอง
แล้วเรียบร้อย
แล้วนี่ไง
เรียบร้อยอุ้ยเจคอบมาแจมอีกหนึ่งด้วยครับผมเอาแล้วฮะ
อุ้ยแล้วเนตทิ้งไว้ก่อนโอ้โหเป็น
โอ้อย่าง
เอาแล้วดิ
ได้โปร
แสบวะตรงนี้
เฮ้ยแต่ช็อตนี้ต้องระวังเบลมอนต์นะครับวิ่งออกมา ผมว่าชัดเจนโอ้
จ้าเอ รออยู่นาน
ไม่คาดคิดครับผมมุมนี้
โอ้
เอาแล้วละ
แล้วเรียบร้อย
ไม่คาดคิดไม่เท่าไหร่ วิ่งมา ทำไมฮะตรงนี้สำหรับ
จะมาปิด เอจีหรือเปล่า
ธนวัฒน์ที เอช
มีโอกาสที่จะปิด เอ จี ฉีกมาเล่นแล้วฮะไม่ง่ายขึ้นไงในมุมมองเรานะวิเคราะห์นะครับผม
ครับผมโอ้เสียไปหนึ่งครับแบบไม่น่าเสียเลยครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ฮะไม่มีทีมใดครบสี่ และ เอ็ม เอส ซี อยู่ในวงด้วยครับผม
ใช่ครับแบทไทยของเรายังอยู่ครับเอเมชลบุรียังอยู่รวมถึงอาร์มูรี่เกมมิ่งสามทีมที่ต้องการแชมป์ใน
ครับ
week ที่สามครับ
ใช่ครับผม
ถูกต้องครับผม
เอ็ม ไอ ที เป็นทีมที่ต้องการไก่มากที่สุดในสามทีมนี้นะ
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะลอดตกชั้นนะครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกไปสามอีกสามทีมก็ต้องการไก่เพื่อ แชมป์ของ week สุดท้าย
อ่า
นะฮะ
เอาละครับ
อ่า
ต้องรอวงนะท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในวงเกือบครบแล้วยกเว้นสองผู้เล่นจาก เอ จี คือทูเคซี่กับปอเชสนะครับแล้วมุม
ครับผม
โอ้ยิงหัวเข่า
ขา เออ
โอ้โหโผล่มานิดเดียวตรงนี้ทูเคซี่เห็นนะ
โอ้เล่นยากนะ เอ็ม เอส ซี ตอนนี้ไฟเผาโดน
หัวโผล่
หนึ่งเจ
เรียบร้อย
เค อาร์ จูริโอกำลังตามไป
เห็นขาหรือเปล่าเห็น
เล่นยากแล้วท่านผู้ชม เอ็ม เอส ซีน่าจะจบอันดับ
เท้าโผล่
เรียบร้อยครับ
ที่สี่ครับผมและเจคอบไปได้เฮชอ เจ เค อาร์ อีกคนหนึ่งครับ
เฮ้ยเอาอ่ะ
โอ้ย แล้วถอยครับ
ยังไง
เอาครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใกล้เคียงครับสำหรับ MiTH ดึงทันหรือเปล่าอุ้ยดึงไม่ทัน
แอตแทเราเล่นง่ายเลยนะ แอตแทเราเล่นง่ายนะผู้ชมครับ
ใช่ครับโอ้ดิ้นต่อหน้าเลยฮะ
ไก่แล้วไหร่นะ
เห็นหัว
ไก่ละสามแสนหรือเปล่า
ไม่ใช่แชมป์แชมป์เลย ต้องแชมป์เลย แชมป์วีคสาม
อ๋อ
แล้วบึ้ม เรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ยมุมนี้เหลือแค่ทูเคซี่คนเดียวแล้วฉีกซ้ายมาแทงออลาวรออยู่แล้วโล่งๆแบบนี้แจนกูลอฟเปลี่ยนสโคปเว้ย
เรียบ เรียบ เฮ้ยใจเย็น
แกนโอ้โห
เอาละกู
สวยครับเอาครับผมสามต่อสามครับ
เป็นกู
เอาเฮ้ย
ไก่นี้สำคัญที่กูเสียเปิดเจเยอร์ไปก่อนครับ
เอาแล้วท่านผู้ชมครับ
เอาครับ
ไก่สำคัญมากๆ
แล้วปิดไปก่อนหนึ่งฮะ
โอ้
เอาครับผม MiTH มีโอกาสที่จะได้
อุ้ย อุ้ย เอาเรื่อง
ห้าสิบห้าสิบ นะตอนนี้
ใช่
ได้เปรียบฮะตรงนี้
ได้เปรียบเรื่องผู้เล่นแต่ว่าเข้าวงใช่ครับวงอยู่แถวเราในวงที่เก้าครับ
เสียเปรียบเรื่องวง ใช่ครับ
เอาฮะดักแมน
บีบหัวใจเหลือเกินครับตรงนี้
ใช่ครับผมผมว่าน่าจะ ตึงๆเลยครับ
ใช่ครับ โอ้ เอาครับผม ต้องเน้นทุกหมูฮะเสียดายนะ ถ้าเกิดว่าธนวัฒน์ยังอยู่ เกมนี้จะเป็นเกมที่ ปิดไก่ไม่ยากครับสำหรับ
อืม
อ่าใช่ครับ
เอ็ม ไอ ที เอช
ต้องดูครับผมว่าจะเลือกหมุนทางไหนนะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างโล่งครับผม
ครับ
Attack All Round เอาฮะเสร็จสโมกไปแล้วครับ นี่ค่อยๆเซตสโมกไป
เข้าวงได้แล้วสองคนนะทิ้งไอ้ครูเซียตัวคอไว้โดนด้วยกันหนึ่งเม็ด
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วดูการไหลขวามาแบบเฉียบเฉียบมุมนี้
อืม
ได้เล่นแล้วครับ
ตักแมนครับ
กรูมกับแจงกูร้อยครับผมระยะนี้ เอ อาร์ ของกรูมได้ลุ้นฮะกับเจคอบเหมือนกัน
ครับผม ต้องเอาเรื่องของจำนวนตัวผู้เล่นที่ได้เปรียบมาทำให้ไฟนี้ปิดได้นะครับ
อ่า
ใช่ครับผม
ครับ แต่ว่า option ก็เหลือไม่มากนะสำหรับไอ้แถว
ใช่ครับ
โอ้แล้วไม่มีหมวกด้วยแจงกูรอฟเสีย
ลาวครับผม
โอ้แล้วไฟ
เปรียบจะจัด
ไฟไปดอกนี้ยังไงเอ่ย
แล้วเดินฮะ
เอ็ดคูรูเซียฉีกยาวๆแล้วซ้ายเปิด
โดนหัวเมื่อไหร่แตกเลย ผมจะบอกให้ครับผม
ใช่ครับ เอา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 
เราไม่โดนแล้วไฟของแจนกูล้อปาไป
แล้วไฟ
แล้วเดินทางเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าให้ไมเชส
เลือกเดินทางเดียวครับ
ครับ
อือหื
เอาฮะ มีพื้นที่กำบังอยู่นะแล้วไฟลูกนี้ถึงหรือเปล่าแต่ว่าแหมไม่ถึงครับ
อ อ้าวไฟแบบนั้นก็ขึ้นบังคับขึ้นซ้ายอย่างเดียวครับ
option หมดแล้ววิ่งกลับมาหา option ก่อนแจนกูล้อดูหน่อยมีอะไรมั่งนะคือที่สำคัญคือต้องหมวกต้องมีนะครับไม่งั้นนัดเดียวนี่ร่วงเลยเบอร์ริวครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เรือไม่เต็มด้วยฮะ
โอ้โห
เอาครับผมโอ้อึดอัดฮะ
เหมือนจะไม่ พื้นที่พอๆกันนะตรงนี้ไม่ได้อยู่กลางมากกว่ากันครับ
ใช่ครับผมแต่ตำแหน่งนี่พุ้ย
อุ้ย
โอ้ยบูม
กรูม แฟดหยอดมา เอาละครับผมความนิ่งเท่านั้นแหละครับ เอ็ม ไอ ที เอสสามคน
ใช่ครับ
แต่ฝั่งนี้ก็ไม่มี
อือหือ
option นะแต่ยังดีที่ดักแมนมีเกาะสามครับ
ใช่ครับ โอ้ยแอตแตกก็ดาวเหลือไม่เดสครับ
โอ้อัดแทนนะสอง
ใช่ฮะ
ตึง
ทีม
ตึงเปี้ยนะเกมนี้
แถวดาวไก่นี้เพื่อโควต้า
ใช่ครับ
เพื่อโควต้าพีเอสห้า
ไก่แรกแต่ว่านิดหรือว่าจะเป็นไก่แรกของ เอ็ม ไอ ดี เอช
แฟดมาก่อนเลยครับผม
ใช่ครับ
โอ้รีบใช้ option ไปหน่อยฮะ
แปดสวนไปเหมือนกันครับ
แล้ว
อุ้ยสาม
เอ็มไอ ดี เอส
เปิด
สี่
นี่จ่าย damage ไปร้อยกว่าแล้วนะ
โอ้โห
ถ้าแถวเราน็อกก่อนหนึ่งคนเนี่ย น่าจะปิดไก่ทันทีนะไมเทส
ครับผม
อ๋อค่อยๆ snap ดูเหมือนกันนะตรงนี้แถวเราครับ
ครับ
ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะเลยไม่ได้โผล่ออกมาเต็มทัวร์
ขอแค่นัดเดียวเขาหัวใจคุณร้อไม่แน่ใจว่าเก็บหมวกมาหรือยัง
เหมือนจะเก็บมาแล้วนะ
เจคอบก่อแตกด้วยนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ให้เปรียบเรื่องผู้เล่นแล้วซันซันแนปมาโอ้ยตึง
เอา
บีบหัวใจนะผู้ชมครับ
ใช่ครับสามต่อสองฮะแถวเรากับ
โอ้โหเล่น
เอ็ม ไอ ดี เอช ยื้อกันมาประมาณเกือบเกือบสองนาทีแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
เอาวงเริ่มขยับมาแล้วนะแต่ว่า
โอ้แต่ใช้แฟดหมดแล้วครับกูม
ไม่มีสโมกทั้งคู่หรือเปล่าล่ะ
อุ้ยมุมนี้
โอ้รีบใช้แฟดไปหน่อยนะผู้ชมฮะ
มุมนี้
แล้วแฟดอีกหนึ่งลูกแจน
อุ้ยวงไปสัมภาษณ์เจคอบครับ อือหืออึดอัดอ้าว
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเดินก่อน
เอาโดนวงก่อน
เดินก่อน
ติดไหมไม่ติด
ตีโลแล้วครับ
แล้วเก็บ
น็อก
ได้
หนึ่ง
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 เอ้ยวัดอยู่กูมปั๊มเลือดแล้วเจ๊ขอบน้องปูโตนเอาหนึ่งหนึ่ง
ยังอยู่ เอ้า ezqelusia
แต่กูรอเลือดไม่เต็ม
หรือจะ
ผมว่าเอส ผมว่าเอกูเซียนแน่นอนเอกูเซียนแน่นอน ไม่ยาก เอ็มไอ
เอ็ม ไอ
ไอ ที
ที
ทีเอชโอ้โห
เอ ส
ใส่กันจนหนึ่งหนึ่งสุดท้ายเลยฮะ เอ็ม ไอ ที เอช มาจนได้ครับผมเกมนี้อย่างที่จานเฟย์บอกเขาบอกแล้วว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเปลี่ยนได้นะใช่ไหม
ฮะ
เปลี่ยนจาก เอ็ม ไอ ที เอส
เออว่ะคุณไปเอ็มไอ
เออตอนเจาะใช่ไหมคุณเห็นปะ
เออ
ทีเหรอ
แต่ผมไปสองเกมติด นะครับผม
คุณไม่เชื่อไม่เชื่อใจไง
เออ
เออเอาละฮะไก่นี้ไม่ได้การันตีการรอดนะครับแต่ทำให้การหนีตกชั้นอ่ะมีมากยิ่งขึ้น
ครับ ถูกต้อง
นะครับผม
โอ้โห